เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติม ฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
ตั้งแต่รับราชการมาก็คือรับราชการอย่างเดียวนี่แหละคือราชการครูนี่แหละ แล้วก็ที่แรก ที่รับราชการก็คือโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ก็โรงเรียนนี้แหละ นะครับสอบบรรจุได้ก็มานี่เลย ก็สอนอยู่ที่นี่มาโดยตลอด ไม่ได้ย้ายไปที่ไหนทั้งสิ้น เป็นระยะเวลา ถึงวันนี้ก็สามสิบสี่ปี นะครับ อยู่ที่นี่มาสามสิบสี่ปี มันก็แน่นอนละ มันย่อมมีความรัก ความผูกพัน ไม่ว่าจะเป็นกับโรงเรียนสถานที่หรือกับตัวบุคคลเช่นผู้ร่วมงาน นักเรียน แล้วมันก็มีความผูกพันกัน แล้วพอมาถึง จะเกษียณเนี่ยในอีกไม่กี่วันเนี่ยไม่ถึงสิบวันละ ลองหลับตานึกภาพดูว่า ตอนที่ทำงานอยู่ เช้าตื่นมาก็มาทำงาน เช้าตื่นมาก็มาทำงาน พอเกษียณแล้วเนี่ยเช้าตื่นมาเนี่ยแล้วมันไม่ได้มาทำงานเนี่ยมันก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็เอ๊ะนี่เราจะ รู้สึกยังไงใช่แรกๆอาจจะรู้สึกว่า นอนตื่นสายๆได้สบายสบาย แต่พอเชื่อได้เลยว่าเดือนนึงนี่แหละ เดี๋ยวก็จะเหงาแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะเหงา แต่อยู่โรงเรียนเนี่ยถามว่าประทับใจอะไรไหมผูกพันอะไรไหมมีมีเยอะเลย นะครับ ตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยเอา นักเรียนตอนนั้นน่ะ มีแต่นักเรียนหญิง ไม่มีนักเรียนชายเลยสักคนเดียวนักเรียนหญิงล้วนมีจำได้เลยมามี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบคน นักเรียนหญิงมหนึ่งถึงมหก มีมต้นและก็มปลายประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคน ก็เด็กสมัยก่อนนะนะ เทคโนเทคโนโลยีการสื่อสารอะไรมันไม่ค่อยทันสมัยเด็กสมัยก่อนน่ะแลเหมือนกับว่าเขาจะซื่อๆ แต่มองมาแล้วก็น่ารักดีนะ ไม่ถงไม่เถียงไม่อะไรอะ ดี คุณครูรุ่นน้องๆนะส่วนใหญ่ก็ต้องใช้คำว่าน้องๆแล้วล่ะมันก็ครอบครูตอนนี้ก็คือถือว่าอายุสูงที่สุดของโรงเรียนละ น้องๆไม่มีอะไรที่มามันจะเป็นเส้นตรง ชีวิตนะมันก็ต้องมีขึ้นมีลง มีตกบ้างขึ้นบ้าง เราก็ต้องอดทน นะครับ เพื่ออนาคตของตัวเองอ่ะ เราต้องอดทนมีอะไร ก็ดูคนอื่นเขาเขาทำอะไรแล้วก็ได้ดีได้ดีสมัยก่อนเนี่ยนะ ครูมาทำงานเนี่ย มีแผนการสอนเล่มเดียว โอ้ยสุดเท่เลยใครมีแผนการสอนเนี่ยเท่ที่สุดไม่ต้องมีอะไรบันทึกหลังแผนไม่ต้องมีวิจัยไม่ต้องมี มีแค่แผนการสอนอย่างเดียวโอ้เป็นพระเอกเลยสุดยอดแต่สมัยเนี่ยมันเยอะ ตอนนี้งานเอกสารมันค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าลำบากไหมใช่มันก็ลำบากอยู่ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นน่ะไอ้ส่วนเหล่าเนี้ย ที่เราทำไป มันก็เป็นประโยชน์มันก็ย้อนกลับมาที่ตัวเรา เวลาเราจะประเมิน อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราก็เก็บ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 มาก่อนเราทำอยู่แล้วเราก็เก็บมาก็ส่งเข้าไปก็จบ แต่ถ้าไม่ทำอ่ะลองนึกดูหลับตานึกภาพดูถ้าเราไม่ทำอ่ะ เราจะหาจากที่ไหนมาเวลาเราจะประเมินผลงานตัวเราเองเนี่ยมันก็ดี นะผอ.วิชากงวิชาการก็ให้ทำเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเราทั้งนั้นแหละผอ.เราก็ดีผอ.สุภาวดีเนี่ยเยี่ยมเลย ใจดีปลอบใจในที่ประชุมปลอบใจครูเราเอ้ยไม่ต้องไปเครียด อย่าไปเครียดกับมัน เนี่ยปพห้าส่งสิ้นเดือนนะใครส่งหลังสิ้นเดือนผอไม่เซ็นให้นะ <laughs> อย่าไปเครียด <laughs> พูดเล่น เนี่ยในขณะที่นั่งอยู่เนี่ย ก็เห็นเนี่ยมีคุณครูพาโลงช่วยกันตัดหญ้า โรงเรียนเราก็สวยนะ เออสวยขึ้นเยอะเลย โบราณเขาว่า บ้านใดไม่ทาสีเหมือนสตรีไม่ทาปากเนี่ยบ้านเราทาปากแล้วสวย มีครูพาโลงช่วยกันเยอะแต่เดี๋ยวนี้มันก็ลำบาก สมัยก่อนเนี่ยมีนักเรียนแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน มีพาโลงกี่คนรู้ไหม สิบเอ็ดคน แต่เดี๋ยวนี้มีนักเรียนเกือบ สองพัน คนเหลือพาโลงแค่สี่คน พาโลงก็จะหนักจนกระทั่งครูบางท่านก็ต้องมาช่วยพาโลงอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะนะ ก็อยากจะฝากว่า เวลามีปัญหาก็ค่อยๆแก้นะครับอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรมัน มองปัญหาให้มันง่ายๆมองปัญหาให้มันเหมือนเม็ดทราย ถึงมันจะเยอะมากมาย แต่มันก็เป็นทรายเม็ดเล็กๆ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
ก็จริงๆครูเป็นคนตราดเนาะแต่พอเรียนจบปุ๊บอะครูก็กลับมาที่ตราดจะมาสอบบรรจุแต่ปรากฏว่าปีนั้นมันเป็นปีที่คณิตศาสตร์เหมือนเขาแยกแยกจากวิทย์ไปเลย เขาก็ไม่มีคณิตศาสตร์ที่ที่ตราดครูก็ไปหาสอบปรากฏว่าเพื่อนโทรมาบอกว่าที่อยุธยา เขา มีรับสมัครครูคณิตแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้เลือกโรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุคนอุปถัมภ์ นะคะเสร็จแล้วก็ไปสอบก็ได้นะได้มาก็เป็นครูมา เป็นครูมาที่อยุธยาประมาณสี่ปี แล้วก็ย้ายกลับตราดก็มาลงที่คีรีเวชนะตอนนั้นท่านผอ.สุมิตรา ท่านก็เป็นผอ.อยู่ที่นั่น นะท่านเมตตามากเลยเพราะว่าตอนไปครั้งแรกอะลำบากมากไม่มีรถไปอะไรเงี้ยท่านก็หาทางให้ตลอดจนได้ไปไปอยู่กับท่านสี่ปี นะ แล้วก็พอตอนหลังอ่ะเหมือนกับว่าที่โรงเรียนนี้มีครูจะเอ่อจะต้องสับย้ายสับเปลี่ยนท่านผอ.บุญช่วยบุญยถี นะคะท่านก็มาทาบทามว่ามาอยู่ไหมสักสองเดือนให้นมลูกอะไรเงี้ยครูก็ว่าอ่าได้สองเดือนก็ไม่เป็นไร ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มายาวเลย นะคะ ก็เท่ากับว่าอยู่ที่อยุธยาสี่ปีอยู่คีรีเวชสี่ปีแล้วก็มาอยู่ที่เนี่ยสามสิบปีอันนั้นอายุราชการของครูก็คือสามสิบแปดปี ยาวนานมากนะคะมาครั้งแรกก็ยังไม่อยากเป็นครูถ้าสอนมาหลายปีก็ยังไม่อยากเป็นครูเราทำใจไม่ได้ว่าเราเราด้วยความที่เราอะขี้อายไงเราไปพูดหน้าชั้นก็เขินๆจำได้ว่าครั้งแรกเลยอะสอนอะสามรอบ <laughs> เรื่องเดียวพูดเร็วมากนะคะ แล้วก็มาที่รู้สึกรักวิชาชีพครูเนี่ยน่าจะเป็นคุณครูผานิชอะค่ะ ครูผานิชสามัญ ท่านบอกว่า ดูสิเนี่ยเป็นครูอะดีนะเป็นพยาบาลอะแต่ละคนเข้ามาคือต้องแบบป่วยแล้วเด็กก็เข้ามายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลยน่ารักทุกคนก็ตั้งแต่นั้นอะก็มีความรู้สึก happy อะดีดีกับชีวิตความเป็นครูมาก เมื่อก่อนเราอยู่กันแบบครอบครัวโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์อะ ทำอะไรก็จะทำโดยไม่ต้องมีคำสั่งนะร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันอย่างดีเลย แล้วน้องๆก็รู้จักเคารพพี่แล้วมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปที่ว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญอะไรเงี้ยแต่ถามว่าปัจจุบันอะโอเคแล้วนะน้องๆดีขึ้นมากปรับปรับขึ้นเยอะเลยจากที่ท่านผอ.วิจิตร ท่านติงมาอืมเหมือนบางทีมีงานศพมีงานของ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่เป็นคณะกรรมการของโรงเรียนอะไรเงี้ยอืมก็อยากให้เราไปช่วยกันเพราะคิดว่าเราเป็นหนึ่งนะหนึ่งในสตรีประเสริฐศิลป์ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนที่นี่มานะเราอาจจะไม่ได้เป็นลูกศิษย์ท่าน นะคะแต่ว่าเรา ใช้ชีวิตอยู่ในนี้เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันตรงนี้คุณครูฝากนะคะมีงานเมื่อไหร่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ แล้วก็เจอก็ทักทายนะคะ หลังๆเนี่ยครูเห็นลูกศิษย์ของคุณครูที่มาเป็นครูทั้งน้องๆที่มาจากที่อื่นจากจังหวัดอื่นก็เหมือนกันที่มาอยู่ในรั้วสตรีประสิทธิ์ศิลป์เหมือนเราช่วยกันพัฒนาให้องค์กรเราอะดีขึ้นมากเลย นะเหมือนเรียกชื่อเสียงเรียกความไว้วางใจจากชุมชน นะคะตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.สุภาวดีมากๆเลยค่ะ ท่าน พยายามพยายามทุกๆด้านนะไม่ใช่ว่ามองด้านเดียวท่านทำทำได้ทุกด้านเลยนะพยายามดึงเราให้เป็นเป็นศูนย์แรงรวมใจกันช่วยกันพัฒนานาวาของเราจากเรือจ้างดูจะเป็น เรือเดินสมุทรแล้วเนาะไปทั่วหมด
เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ